บอกมันต่อยเลย
มีคนโดดตามเรามาด้วยนะน่ะเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตีหนึ่งอ่ะประมาณตีหนึ่ง
ปล่อยมาปล่อยมาเดี๋ยวต้องมีการท้าทายเกิดขึ้นอ่ะบอกเลย
เฮ้ยคนเดียวว่ะมาลงคนเดียว
บอกเลยแต่มีการท้าทายเกิดขึ้นอ่ะ
มาลงคนเดียวมาลงคนเดียวน้ำอ่ะลงตรงเอ้ยไม่ลงตรงเสาเลย
เฮ้ยลงด้วยกันนี่แหละพี่ มันต้องมีการท้าทายเกิดขึ้นอ่ะฮัลโหล ฮัลโหล my friend ฮัลโหลฮัลโหล
ไอ้สัส
มันลงคนหนึ่งบ้านหลัง ซัดนะน้ำหาปืนซัดนะ หาปืนนะหาปืนนะ โอ้ยเฮียกูไม่มีปืนกูมีแสลงอะ เอาฟาดหน่อยแล้วกัน ได้ละไอ้สัตว์ตีก็สอง
ไอ้เหี้ยมีแต่เกาะให้กู กูไม่เอาเกาะ
มาแล้วนะมาแล้ว เสียแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ยเอ้าเหี้ยวาร์ปวาร์ปวาร์ป
มันมาแล้วนะมันมาแล้วมันมาแล้ว ช่วยด้วยมันมาแล้ว
ยังไงยังไงโอ้ยเหี้ยหลงทาง
โอ๊ยไม่ไม่ไม่
เรียบร้อยไอ้เต๋า กำลัง
ดาวไปดิตัดฆ่ากูเลยตัดเย็ดแม่ไอ้น้อยตัวนึง
เอามีก็
โอ้ยสองตัว
มาแล้วมาแล้ว
Goodbye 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 No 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 I'm sorry no fuck you bitch เดี๋ยวมึงโดนเพื่อนกูแน่ไอ้สัตว์
อยู่ไหนวะ
พี่มันมีลูกซองตัวหนึ่งขวามือเนี่ยไอ้วิ่งข้ามเลย
โอ้ยลูกซองไอ้สัส
มาแล้วมาแล้วในตรงกลางบ้านน่ะมันไล่ฆ่าพี่ปุ่นแล้ว
ยิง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 
หลังตัวนึงหลังมาอีกตัวนึง
โอ้ยเสียเลย แจ๋วแตกเลยเหี้ย
Goodbye my friend
อยู่ไหนวะไปอยู่ข้างบ้านกูเลย
เนี่ย
ไอ้สัตว์กูบัวขาวเนี่ยมึงมา Come on man come on man
พี่วิ่งไป หาน้ำพี่ วิ่งไปหาน้ำพี่วิ่งไปหาน้ำมึงเอาดิวะ
กูวิ่งแล้วน้ำช่วยกูด้วย
เอาไปพี่บ้านนี้ยังไม่โดนโด
โอ้ยไม่มีเหี้ยเลย ไอ้สัตว์เลย
โคตรโชคร้าย
น้ำยันอุ้ย
โอ้ยพี่ปูนหลัง โอ้ยหลัง มาแล้วน้ำ
Friendly you friendly friendly ดิสัตว์มายิงกู friendly เหี้ย
เป็นคนจีนพี่เป็นคนจีน
โอ้ you friendly oh my god โอ้ น้ำลูกซองน้ำเออ
เอาสอง
อีกตัว
เฮ้ย
ไอ้สุดยอด ข้างหลัง
ไอ้เหี้ยมีอีกตัว
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ย